ลองนึกภาพตามกันนะครับ การก่อวินาศกรรมที่ไม่ใช่แบบในหนัง คือไม่มีการยิงขีปนาวุธตูมตามมาเห็นจะจะแต่เป็นการแฮกแบบเงียบๆ ที่เขาเรียกว่า silent sabotage หรือการก่อวินาศกรรมเงียบ ลองคิดดูสิครับว่า ดาวเทียมราคาเป็นเป็นพันล้านเนี่ย อาจจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแค่ก้อนเหล็กไร้ค่าที่ลอยเคว้งอยู่ในอวกาศ โดยที่เจ้าของบนพื้นโลกอาจจะไม่รู้ตัวเลยจนกระทั่งสายเกินไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่นี้แหละครับ สงครามไซเบอร์ในอวกาศ จุดที่สมรภูมิที่ ห้า อย่างอวกาศ มาเจอกับสมรภูมิที่ หก อย่างไซเบอร์ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากการสังเคราะห์รายงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับ ทั้งวิดีโอชื่อ Cyber Warfare: The Silent Sabotage of Space Assets แล้วก็เคสที่เคยเกิดขึ้นจริง ซึ่งมันใกล้ตัวกับที่เราคิดมากๆ เพราะทุกอย่างตั้งแต่ จี พี เอส ในรถยนต์ การโอนเงินผ่านแอปธนาคาร ไปจนถึงพยากรณ์อากาศที่เราดูทุกเช้า ทั้งหมดนี้ต้องพึ่งพาดาวเทียมที่กำลังมีจุดอ่อนที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่
ใช่เลยค่ะ และที่มันน่ากลัวกว่าสงครามแบบเดิมๆ ก็คือ เป้าหมายของสงครามยุคใหม่นี้ ไม่ใช่การทำลายล้างให้เห็นกันตรงๆ อีกต่อไป แต่การชิงความได้เปรียบแบบเนียนๆ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าความคลุมเครือหรือ ambiguity และการปฏิเสธความรับผิดชอบ หรือ plausible deniability พูดง่ายๆ ก็คือ ผู้โจมตีสามารถทำให้ดาวเทียมทำงานผิดพลาดได้ ในลักษณะที่ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุทางเทคนิคธรรมดาธรรมดา หรืออาจจะโทษว่าเป็นเพราะพายุสุริยะก็ได้ พอเป็นแบบนี้มันเลยยากมากที่จะชี้ตัวคนผิด แล้วหาทางตอบโต้กลับไปค่ะ
โอเค งั้นมาค่อยๆ แกะกันดูดีกว่าครับ คำถามแรกเลยที่หลายคนน่าจะสงสัยนะครับ คือแล้วการโจมตีแบบนี้มันมันเกิดขึ้นตรงไหนได้บ้าง
ค่ะคำถามดีมากเลย คือภาพในหัวคนส่วนใหญ่เนี่ยคงนึกถึงการแฮ็กดาวเทียมที่ลอยอยู่บนฟ้าโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยกลายเป็นว่าจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดกลับอยู่บนพื้นโลกนี่เองค่ะ
บนพื้นโลกเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่าส่วนภาคพื้นดิน หรือ ground segment พวกสถานีควบคุมต่างๆ นี่แหละคือประตูหน้าด่านเลย เปรียบเหมือนห้องนักบินที่ใช้ควบคุมโดรน ซึ่งตัวโดรนก็คือดาวเทียมที่อยู่บนฟ้า จุดเนี้ยเป็นจุดที่ถูกโจมตีบ่อยที่สุด เพราะมันเชื่อมต่อกับโลกภายนอกเยอะ
อ๋อ
ช่องโหว่ก็มีตั้งแต่เรื่องพื้นๆ อย่างการตั้งค่า วี พี เอ็น เข้ามาทำงานจากข้างนอกแบบไม่ปลอดภัย หรือการใช้ซอฟต์แวร์เก่าๆ ที่ไม่ได้อัปเดต แต่ที่น่าสนใจคือเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงอย่างสถานีภาคพื้นดินแบบ Cloud หรือ Ground Station as a Service ที่บริษัทใหญ่อย่าง Amazon หรือ Microsoft เปิดให้บริการค่ะ
จี เอส เอ เอส ฟังดูสะดวกดีนะครับ เหมือนเช่าใช้ไม่ต้องสร้างสถานีของตัวเอง
สะดวกและถูกกว่ากันเยอะค่ะ แต่มันก็มาพร้อมความเสี่ยงใหม่ๆ ที่น่ากังวลเหมือนกัน ลองนึกภาพ T S A S เหมือนกันที่เราเช่าออฟฟิศในตึก Co-working Space แทนที่จะสร้างตึกของตัวเอง
ครับ
มันถูกและเร็ว แต่เราก็ต้องใช้โถงทางเดิน ลิฟต์ หรือแม้แต่ Wi-Fi ร่วมกับบริษัทอื่น ทีนี้ความเสี่ยงข้อแรกที่เรียกว่าการโจมตีข้ามผู้เช่า หรือ cross tenant attacks ก็คือ แล้วถ้าเกิดเพื่อนบ้านใน co-working space ของเราเป็นผู้ร้ายล่ะคะ
อืม
ถ้าผนังห้องมันบางพอ เขาอาจจะแอบฟังหรือเจาะเข้ามาในออฟฟิศเราได้เลย ในโลกดาวเทียมก็คล้ายกันค่ะ ผู้โจมตีอาจจะใช้เสาอากาศต้นเดียวกันกับเรา แล้วหาช่องโหว่แอบดูดข้อมูล หรือส่งคำสั่งแทรกแซงดาวเทียมของเราได้
โอ้โห แค่ใช้เสาอากาศร่วมกันก็เสี่ยงแล้วเหรอครับ แล้วความเสี่ยงอีกข้อล่ะครับ
อีกข้อคือมันกลายเป็นจุดล้มเหลวร่วม หรือ common point of failure ค่ะ ถ้าสมมุติว่าระบบคลาวด์ของผู้ให้บริการรายใหญ่มากๆ เกิดล่มขึ้นมา ไม่ว่าจะโดนแฮ็กหรือระบบขัดข้องเองก็ตาม มันจะไม่ได้กระทบแค่ดาวเทียมดวงเดียว แต่มันจะส่งผลเป็นวงกว้างต่อดาวเทียมจำนวนมหาศาลที่ใช้บริการของเขาอยู่พร้อม ๆ กันเลย กลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ได้ในพริบตาค่ะ
ฟังดูแล้วแค่สถานีบนพื้นโลกอย่างเดียว ก็มีช่องโหว่ให้เจาะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเองใช่ไหมครับ แสดงว่าตอนที่คำสั่งเดินทางเป็นคลื่นวิทยุขึ้นไปในอวกาศ ช่วงนั้นก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน
ไม่ปลอดภัยเลยค่ะ ส่วนนั้นเราเรียกว่าส่วนเชื่อมต่อการสื่อสาร หรือ Link Segment เป็นการโจมตีผ่านคลื่นวิทยุหรือ อาร์ เอฟ ซึ่งมีวิธีคลาสสิกอย่างแรกคือ การรบกวนสัญญาณหรือ jamming
อ๋อ อันเนี้ยพอจะนึกภาพออก คล้ายๆ กับการที่ทหารใช้เครื่องรบกวนสัญญาณโดรนในสนามรบใช่ไหมครับทำให้โดรนควบคุมไม่ได้
แบบเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ คือการส่งสัญญาณแรงๆ ออกไป เพื่อกลบสัญญาณจริงทำให้ดาวเทียมรับคำสั่งไม่ได้ชั่วคราว แต่ jamming เนี่ยเรารู้ตัวทันทีว่าถูกโจมตี มันมีอีกวิธีที่ซับซ้อนและน่ากลัวกว่าเยอะ คือการปลอมแปลงสัญญาณหรือ spoofing ค่ะ
ปลอมแปลงสัญญาณ นี่มันน่ากลัวกว่ายังไงครับ
น่ากลัวกว่ามากค่ะ เพราะ spoofing ไม่ได้แค่ก่อกวน แต่คือการหลอกดาวเทียมให้ทำตามคำสั่งปลอมๆ ของเราเลย เช่น แฮกเกอร์อาจจะแอบส่งคำสั่งให้ดาวเทียม ค่อยๆ หันแผงโซลาร์เซลล์หนีจากดวงอาทิตย์ทีละนิด
อ๋อ
ๆ พลังงานก็จะค่อยๆ หมดไปอย่างช้าๆ ซึ่งถ้ามองเผินๆ ก็จะดูเหมือนว่าแบตเตอรี่หรืออุปกรณ์มันเสื่อมสภาพไปเอง ไม่ได้เหมือนถูกโจมตีเลย นี่แหละค่ะ คือการก่อวินาศกรรมเงียบของจริง
ครับ
ส่วนสุดท้ายคือตัวดาวเทียมเอง หรือส่วนอวกาศ Space Segment ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน ส่วนใหญ่มันใช้ฮาร์ดแวร์รุ่นเก่าที่เน้นความทนทานต่อรังสีในอวกาศเป็นหลัก แต่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรับมือแมลแวร์ยุคใหม่ และการจะอัปเดตซอฟต์แวร์กลางอวกาศก็เสี่ยงมากจนแทบไม่มีใครอยากทำ ถ้ามีช่องโหว่มันก็จะอยู่แบบนั้นไปอีกเป็น สิบ สิบ ปีเลยค่ะ
พอพูดถึงช่องโหว่ที่ตรวจจับยากแบบนี้ มันมีภัยคุกคามรูปแบบหนึ่งที่ในงานวิจัยบอกว่าซับซ้อนและน่ากลัวที่สุดเลย นั่นคือการโจมตีผ่านห่วงโซ่อุปทาน หรือ supply chain ความเสี่ยงที่ซ่อนมาตั้งแต่แรกและป้องกันยากมาก เขาเรียกแนวคิดนี้ว่า spy chain มันมันเหมือนกับม้าไม้เมืองทรอยเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการที่ผู้ไม่หวังดีแอบฝังมัลแวร์หรือชิปพิเศษลงไปในชิ้นส่วนย่อยๆ ของดาวเทียม ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลย อาจจะเป็นเซ็นเซอร์เล็กๆ หรือโมดูลวิทยุสักตัว แล้วชิ้นส่วนนั้นก็จะถูกส่งไปประกอบเป็นดาวเทียมตามปกติ
อืม ผ่านการตรวจสอบทุกอย่าง
แต่จุดที่มันฉลาดจนน่าขนลุกในงานวิจัย Spy Chain ก็คือ สิ่งที่เรียกว่าตรรกะที่ขับเคลื่อนด้วยเซ็นเซอร์ หรือ Sensor Driven Logic ค่ะ
ตรรกะที่ขับเคลื่อนด้วยเซ็นเซอร์ มันคืออะไรครับ ฟังดูซับซ้อนจัง
หลักการมันแยบยลมากค่ะ คือมัลแวร์ที่ฝังมาเนี่ย เขาจะตั้งโปรแกรมให้มันหลับ
หลับเหรอครับ
ใช่ค่ะ หลับอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ทำงานใด ๆ ทั้งสิ้นตอนที่ถูกทดสอบบนพื้นโลก
อ๋อ
แต่โปรแกรมจะสั่งให้มันตื่นค่ะ แล้วก็เริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเซ็นเซอร์ของมันตรวจจับสภาวะแวดล้อมในอวกาศได้จริง ๆ เท่านั้น
เดี๋ยวนะครับ นี่มันฉลาดจนน่าขนลุกเลย คือเราตรวจทุกอย่างบนโลกเป็นพันๆรอบก็ไม่เจออะไรผิดปกติ
ใช่ค่ะ
แต่พอส่งมันขึ้นไปในอวกาศปุ๊บ มันถึงจะตื่นขึ้นมาทำงานงั้นเหรอครับ
ที่ตั้งค่าด้วยสภาพแวดล้อม
โอ้โห แบบนี้จะไปจับได้ยังไงกันครับ
ถูกต้องค่ะ เช่น โปรแกรมอาจจะตั้งเงื่อนไขไว้ว่า ให้เริ่มทำงานเมื่อเซ็นเซอร์ จี พี เอส รายงานว่าดาวเทียมอยู่ที่ความสูงเกิน สี่ร้อย กิโลเมตร หรือเมื่อเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาวะไร้น้ำหนักได้เท่านั้น พอเงื่อนไขครบ มัลแวร์ถึงจะเริ่มทำงาน ซึ่งวิธีนี้ทำให้การตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียดก่อนปล่อยดาวเทียม แทบจะไม่มีทางตรวจพบภัยคุกคามนี้ได้เลยจริง ๆ
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังสายลับเลยนะครับ แต่นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีอีกต่อไปแล้ว เพราะมันมีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ที่ชี้ว่าสงครามไซเบอร์ในอวกาศได้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เคสที่ชัดที่สุดน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Viasat KA-SAT ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ดังไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ วันเดียวกับที่รัสเซียเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครน เครือข่ายอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Viasat ก็ล่มทั่วยุโรปอย่างกระทันหัน แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลยก็คือแฮกเกอร์เขาไม่ได้ไปยุ่งกับดาวเทียมที่ลอยอยู่บนฟ้าเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
เป้าหมายของเขาจริง ๆ คือระบบจัดการเครือข่ายที่อยู่บนพื้นดินต่างหาก เขาเจาะเข้าไปผ่านช่องโหว่ของ วี พี เอ็น ที่ตั้งค่าไว้ไม่ดี แล้วก็กระจายมาแวร์
ที่ชื่อว่า Acid Rain
ใช่ค่ะ มาแวร์ที่ชื่อว่า Acid Rain
ออกไป
Acid Rain แค่ชื่อก็ฟังดูไม่ดีแล้ว มันทำงานยังไงคะมาแวร์ตัวนี้
มันเป็นมัลแวร์ประเภท Wiper อะนึกภาพว่ามันไม่ใช่แค่ไวรัสที่เข้ามาขโมยของ แต่มันคือทีมรื้อถอนที่พกค้อนปอนเข้ามาในบ้านคุณ
ค่ะ
หน้าที่ของมันมีอย่างเดียวคือทุบทุกอย่างทิ้ง มันไม่ได้แค่ลบไฟล์นะคะ แต่มันเข้าไปทำลายข้อมูลส่วนที่สำคัญที่สุดในสมองของโมเด็มที่บ้านผู้ใช้งาน ทำให้โมเด็มลืมไปเลยว่าตัวเองเป็นใคร ต้องทำอะไร เปิดเครื่องก็ไม่ติด กลายเป็นก้อนพลาสติกแข็งๆ หรือที่ทับกระดาษไปในทันทีเป็นหมื่นๆ เครื่องเลย
โหดมาก และผลกระทบมันไม่ได้จบแค่คนใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช่ไหมคะ ผมจำได้ว่ามันมีเรื่องแปลก ๆ ตามมาด้วย ถูกต้องค่ะ ผลกระทบข้างเคียงหรือ collateral damage ของเหตุการณ์นี้น่าทึ่งมาก คือมันลามไปถึงอุตสาหกรรมพลังงานด้วย ปรากฏว่ากังหันลมผลิตไฟฟ้ากว่า ห้าพันแปดร้อย ต้นในเยอรมนี ซึ่งใช้เครือข่ายของ Viasat ในการควบคุมระยะไกล ก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้เช่นกัน
โอ้โห
นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่าการโจมตีในอวกาศสามารถส่งผลกระทบข้ามพรมแดน และข้ามอุตสาหกรรมได้อย่างไม่น่าเชื่อ และจริง ๆ แล้วเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ มีสัญญาณเตือนมานานแล้ว
มีเคสอื่นอีกเหรอครับ
มีค่ะ ย้อนไปไกลเลย ในช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด มีรายงานว่าดาวเทียมเทรากับ Landsat เจ็ด ของ NASA ถูกแฮกเกอร์เข้าถึง ขั้นตอนทั้งหมดที่จำเป็นในการสั่งการดาวเทียมได้สำเร็จ
จริงเหรอครับ
แต่โชคดีที่เขาไม่ได้สั่งทำลาย เชื่อกันว่าเป็นการแสดงศักยภาพให้เห็นว่าพวกเขาสามารถยึดดาวเทียมได้ทุกเมื่อ หรือมีเคสปริศนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ดาวเทียมรอแซดอยู่ดีๆ ก็หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์จนเซ็นเซอร์ไหม้เสียหายถาวร ซึ่งก็มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกรณีแรก ๆ ของการใช้ไซเบอร์เพื่อทำลายสินทรัพย์ในอวกาศเลยก็ได้ค่ะ
ฟังแล้วน่ากลัวขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ คำถามคือ แล้วสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดหรือ a nightmare scenario ของเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงได้บ้างครับ
สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กังวลกันมากที่สุด คือการใช้การโจมตีทางไซเบอร์เพื่อจุดชนวน Kessler Syndrome หรือปฏิกิริยาลูกโซ่ของการชนกันในวงโคจรค่ะ
Kessler Syndrome อ๋อ เหมือนในหนังเรื่อง Gravity ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิดก็คือถ้าแฮกเกอร์ยึดดาวเทียมขนาดใหญ่ได้สักดวง แล้วสั่งให้มันพุ่งไปชนดาวเทียมอีกดวง การชนกันด้วยความเร็วสูงระดับหลายหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมง จะทำให้เกิดเศษซากนับหมื่นชิ้น
ครับ
ซึ่งเศษซากเหล่านี้ก็จะวิ่งไปชนดาวเทียมดวงอื่น ๆ ต่อไปเรื่อย ๆ เหมือนลูกบิลเลียดที่แตกกระจายบนโต๊ะ จนในที่สุดวงโคจรนั้นก็จะเต็มไปด้วยขยะอวกาศความเร็วสูง จนใช้งานไม่ได้ไปอีกนานเป็นร้อย ๆ ปีเลย
แค่ฟังก็สยองแล้วครับ
แต่มันยังมีทฤษฎีที่น่ากลัวกว่านั้นอีก ในยุคนี้ที่เรามีกลุ่มดาวเทียมขนาดใหญ่หรือ Mega Constellations อย่าง Starlink ที่มีดาวเทียมหลายพันดวงเชื่อมต่อกันด้วยเลเซอร์เป็นร่างแห งานวิจัยของ Penn State เขาเสนอแนวคิดเรื่องหนอนอวกาศ หรือ Space Worms ขึ้นมาค่ะ
หนอนอวกาศ เหมือนหนอนคอมพิวเตอร์เหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่เป็นหนอนที่อยู่ในอวกาศ ถ้ามีมัลแวร์ประเภทหนอนหรือ worm ที่สามารถแพร่กระจายตัวเองได้หลุดเข้าไปในระบบของดาวเทียมแค่ดวงเดียว มันจะสามารถกระโดดจากดาวเทียมดวงหนึ่งไปยังอีกดวงหนึ่งได้อย่างรวดเร็วมาก ผ่านเครือข่ายเลเซอร์ที่เชื่อมกันอยู่
อืม
ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้คือ ผู้โจมตีอาจจะสามารถสั่งให้ดาวเทียมหลายร้อยดวงฆ่าตัวตายพร้อมกันโดยการลดระดับวงโคจรให้เผาไหม้ในชั้นบรรยากาศ หรือที่เลวร้ายกว่านั้นคือ สั่งให้เปลี่ยนทิศทางเพื่อสร้างกำแพงขยะอวกาศขึ้นมา ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของโลกอย่างประเมินค่าไม่ได้เลย
โอเคครับ พอเห็นภาพความน่ากลัวของปัญหาแล้ว คำถามต่อไปคือ แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามที่มองไม่เห็นพวกนี้ได้อย่างไร ในเมื่อมันซับซ้อนและเงียบเชียบขนาดนี้
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ แนวคิดใหม่ๆ ที่กำลังถูกผลักดันอย่างหนักในวงการนี้คือ สถาปัตยกรรมความปลอดภัยที่เรียกว่า Zero Trust หรือแปลตรงๆ ก็คือไม่ไว้วางใจสิ่งใดตรวจสอบทุกสิ่ง หลักการของมันคือการเลิกเชื่อใจโดยปริยาย ไม่ได้จะเป็นใครหรือมาจากไหนก็ตามค่ะ
แล้วพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า Zero Trust ในอวกาศนี่หน้าตาเป็นยังไง
ได้ค่ะ อย่างแรกคือการแบ่งส่วนเครือข่ายหรือ micro segmentations นึกภาพเหมือนเรือดำน้ำที่มีผนังกั้นน้ำเป็นห้องๆ ถ้าเกิดมีรูรั่วที่ห้องหนึ่ง น้ำก็จะไม่ทะลักไปท่วมทั้งลำ
ครับ
ในดาวเทียมก็เหมือนกันค่ะ คือต้องแยกระบบควบคุมย่อยๆ ออกจากกันอย่างเด็ดขาด ถ้าแฮกเกอร์เจาะเข้าระบบสื่อสารได้ ก็ไม่ควรจะเข้าถึงระบบขับเคลื่อนได้ทันที อย่างที่สองคือ การยืนยันตัวตนต่อเนื่อง หมายความว่าทุกคำสั่งที่ส่งไปยังดาวเทียม จะต้องถูกตรวจสอบสิทธิ์และเข้ารหัสเสมอ ไม่ว่าจะมาจากสถานีภาคพื้นดินที่ดูน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตาม
แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ หรือบล็อกเชนที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นี่ พอจะเอามาช่วยได้บ้างไหมครับ
ช่วยได้มากเลยค่ะสำหรับ เอ ไอ เราสามารถใช้ Machine Learning ในการตรวจจับความผิดปกติ หรือ เอ ไอ Anomaly Detection โดยให้ เอ ไอ เรียนรู้พฤติกรรมปกติของดาวเทียม เช่น รูปแบบการใช้พลังงาน อุณหภูมิ การสั่นสะเทือน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากเดิมแม้เพียงเล็กน้อย เอ ไอ ก็จะแจ้งเตือนทันที เพราะนั่นอาจจะเป็นสัญญาณแรกของการถูกโจมตีที่มนุษย์อาจมองไม่เห็น
อ๋อ
ส่วนบล็อกเชนก็สามารถนำมาใช้สร้างบันทึกคำสั่งที่ไม่สามารถแก้ไขหรือลบได้ หรือ immutable logs ทำให้ผู้โจมตีไม่สามารถลบร่องรอยการกระทำผิดของตัวเองได้ หรือจะใช้ Smart Contracts เพื่อกำหนดเงื่อนไขว่าคำสั่งที่อันตรายมาก ๆ เช่นการจุดระเบิดเครื่องยนต์ จะต้องได้รับการอนุมัติจากสถานีภาคพื้นดินหลายแห่งพร้อมกันถึงจะทำงานได้
ที่เรียกว่า multi signature
ใช่ค่ะ ป้องกันการยึดสถานีใดสถานีหนึ่งแล้วสั่งการตามใจชอบ
ฟังมาทั้งหมดนี้ อวกาศดูเหมือนจะไม่ใช่ที่ที่เงียบสงบอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันกลายเป็นสมรภูมิไซเบอร์ที่ซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งไปแล้ว การที่เราต้องพึ่งพาดาวเทียมในทุกมิติของชีวิต มันก็ได้สร้างจุดอ่อนขนาดมหึมาขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว และการก่อวินาศกรรมเงียบ ก็เป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่เรื่องในนิยายอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ ความมั่นคงบนพื้นโลกตอนนี้ ผูกติดอยู่กับความปลอดภัยในอวกาศอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ การป้องกันภัยคุกคามเหล่านี้ ไม่ได้ต้องการแค่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะ แต่ต้องการความร่วมมือระหว่างประเทศในการสร้างบรรทัดฐานและกฎหมายที่เข้มแข็ง เพื่อไม่ให้ความเงียบในอวกาศที่เราเคยรู้จัก ถูกแทนที่ด้วยเสียงระเบิดของหายนะที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง
สุดท้ายนี้มีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในคู่มือทาลิน สองจุดศูนย์ ซึ่งเป็นเหมือนกรอบกฎหมายระหว่างประเทศด้านสงครามไซเบอร์ ระบุไว้ชัดเจนว่า การโจมตีดาวเทียมถือเป็นการละเมิดอธิปไตย และอาจให้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองได้ คำถามที่น่าขบคิดมากๆเลยก็คือ ถ้าเกิดโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของชาติ อย่างเช่นระบบไฟฟ้าทั้งประเทศ เกิดล่มลงจากการโจมตีทางไซเบอร์ที่พุ่งเป้าไปที่ดาวเทียม เชิงพาณิชย์สักดวงหนึ่ง แต่ตัวตนของผู้โจมตีกลับคลุมเครือและไม่ชัดเจน คำถามคือ การตอบโต้ที่สมส่วนในสงครามยุคใหม่นี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และเราจะตอบโต้กับเงาที่มองไม่เห็นได้อย่างไร